ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ลัคนาอยู่สิงห์อนุมานปัญญายิ่งยิ่งกว่าโลกีเดินนั่งกำลังเองมีอำนาจดังราชสีห์ญาติวงศ์พงพีได้อาศัยพึ่งพานะคะก็ชาวราศีสิงห์เมื่อสักครู่ก็ได้คุยถึงตนุลักษณ์หรือดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระเสาร์ดาวพระศุกร์ดาว พฤหัสบดีไปแล้วนะคะตอนนี้เราไปต่อ ถึง ดาวพระราหูนะคะ
ดาวพระราหูค่ะ
ดาวพระราหูนะคะท่าน มีบ้านอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพปัตตนิปัตตนิหมายถึงอะไรคะอาจารย์
ค่ะคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานะคะค่ะ
ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพกรรมะเกี่ยวกับการเงินจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ตั้งแต่กันยา 63 ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
หลายๆท่านนะคะชาวสิงห์มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานนะคะเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากพระราหูเนี่ยโคจรไปภพใดเรือนใด
ค่ะ
เรือนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงนะคะพระราหูอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ
ค่ะ
มาตรฐานเป็นนิจนะคะเพราะฉะนั้นในจุดนี้นะคะท่านจะได้ร่วมงานกับคู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงานแต่ว่า
ค่ะ
คู่ร่วมงานของท่านกำลังอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะคะแต่ก็สามารถช่วยเหลือท่านได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่อยๆนะคะในจังหวะนี้นะคะ
ค่ะ
และพระราหูเนี่ยจะอยู่ที่ภพกัมมะไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคม 2565 นะคะบางท่านเนี่ยได้ร่วมงานกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศบางท่านเนี่ยได้ร่วมงานกับ
ค่ะ
คู่สัญญาใหม่ๆนะคะแต่ท่านอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือคู่หุ้นส่วนท่านซะมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะได้หุ้นส่วนที่อ่อนวัยกว่าเนื่องจากพระราหูกำลังอาจจะยัง ไม่มากพอ
ค่ะ
นะคะบางท่านเนี่ยได้ทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะคะหรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับแสงสีนะคะหรือเกี่ยวกับการพยากรณ์อันนี้ก็เป็นจุดที่ดีนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะพระราหูมีกำลังเพิ่มมากขึ้นค่ะอาจารย์เพราะว่าร่วมราศีกับพระเกศ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะแต่หลังจากวันที่ 30 มีนาคมที่พระราหูเนี่ยยกย้ายเข้าที่ราศีเมษนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องคู่สัญญาคู่ค้าหุ้นส่วนจะมีพละกำลังมากขึ้นอย่างแน่นอนเนื่องจากไปอยู่ที่ราศีธาตุไฟนะคะในจุดตรงนี้ทำให้ท่านเนี่ยได้ผลประโยชน์จากคู่ค้าคู่ส่วนคู่ร่วมงานเป็นอย่างมากแล้วก็คู่ค้าของท่านเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะมียศมีตำแหน่งทั้งนั้นเลยนะคะ
เป็นผู้มีอิทธิพล
เป็นผู้มีอิทธิพลนะคะ
สามารถช่วยเหลืองานได้
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดี
ค่ะ
การงานเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะได้ลูกค้ารายใหญ่ๆจากต่างประเทศนะคะหรือ
ค่ะ เรียกว่าได้รายบิ๊ก
รายบิ๊กๆมียศมีตำแหน่งนะคะ
ค่ะ เนื่องจาก
เนื่องจากตรงนี้เรียกว่าเป็น ดาวยงยศด้วยนะคะ
เออ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้อาจารย์ณเวลาขณะนี้
ค่ะ
ดาวพระเกตซึ่งก็เรียกว่าส่วนหัวแล้วก็ส่วนหาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้มารวมตัวกันแล้วนะคะก็เรียกรวมพลัง
ใช่ค่ะ รวมพลัง
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์สำหรับดาวพระเกตตอนนี้
ค่ะพระเกศอยู่ในภพที่10เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะคนลัคนาราศีสิงห์จะต้องยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะในเรื่องการติดต่อในเรื่องคู่ส่วนคู่ค้าคู่ร่วมงานนะคะใครก็ตามที่ร่วมงานกับเราในช่วงนี้ท่านจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหา
ค่ะ
วุ่นวายมากหน่อยหรือบางท่านอาจจะได้งานเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์งานต่างถิ่นงานที่ไกลๆในช่วงนี้นะคะทำให้ท่าน
ค่ะ
อาจจะต้องอยู่ไม่นิ่งตลอดในเรื่องงานนะคะ
ค่ะ เรียกว่ามีตัวกระตุ้น
มีตัวกระตุ้นนะคะพระเกศกับพระราหูเนี่ยรวมพลังกันนะคะแล้วก็จะสวนกันสนิทองศา
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าไม่ใช่สวนกันนะคะโทษนะคะตามกันสนิทองศาเพราะว่าพระเกศกับพระราหูเนี่ยโคจรไป
ค่ะ ค่ะ ย้อนจัก
ย้อนจักเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะในวันที่14กุมภาพันธ์นี้ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นใกล้แล้ว นะคะ
อีกประมาณ
อีกเดือนหนึ่ง
เกือบเดือนหนึ่งนะคะ
อีกเดือนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่คือ
ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะ
นะคะน่าศึกษาน่าสนใจ
ค่ะ
รอดูฟังข่าวนะคะนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะดาวสององค์นี้มีเขาเรียกว่ารวมพลังเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์และคณะราศีสิงห์ตอนนี้เรื่องการงานของท่านก็จะมีเรียกว่า
ใช่
กระชุ่มกระชวยมีตัวกระตุ้น
กระชุ่มกระชวยกระตือรือร้นนะคะต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะคะ
นะคะแล้วก็เจอกับเขาเรียกว่าคนใหญ่คนโตผู้มีอิทธิพลนักการเมือง
ค่ะ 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 คนแปลกๆค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็น
ต่างๆคนแปลกๆคนต่างประเทศก็ได้
คน บางท่านนี่ได้งานเกี่ยวกับวัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็สรุปว่าดี
ดีนะคะ
นะคะ
ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูและดาวพระเกตุไปต่อดาวพระมฤตยูเลยค่ะอาจารย์ตอนนี้พระมฤตยูมาจากภพปัตตนินะคะก็ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ภพสุภะสุภะหมายถึง
ค่ะ สุภาพหมายถึงคันลองชีวิตวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศความดีงามความร่มเย็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นดาวพระมฤตยูซึ่ง ในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเกี่ยวกับทายภัยอาเพศทายมฤตยูมฤตยูเนี่ยตอนนี้ เรียกว่าเป็นดาวเกี่ยวกับความพลิกผันเปลี่ยนแปลงโรคภัยไข้เจ็บรวดเร็วฉับพลันรุนแรงดาวนวัตกรรมหรือเขาเรียกว่าดาวสุดโต่ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นดาวกับเกี่ยวกับพูดผีปีศาจตอนนี้มาอยู่ภพสุภะอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ ค่ะมฤตยูอยู่ภพสุภะของคนลัคนาราศีสิงห์มาหลายปีนะคะตั้งแต่ปี
ค่ะ
2559 ฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในเรื่องวิถีชีวิตของคนลัคนาสิงห์นะคะมีมาตลอดนะคะในเรื่องการดำเนินชีวิตบางท่านก็ย้ายถิ่นย้ายที่อยู่นะคะบางท่านก็ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านเกิดความเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะบางท่านอาจจะต้องเดินทางไปที่ไกลๆหรือไปอยู่ต่างประเทศก็มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างน้อยก็ต่างจังหวัดที่ไกลๆ
ค่ะ ค่ะ
นะคะและพระมฤตยูนะคะจะทำอิทธิพลนะคะ ในภพสุภะไปจนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 นะคะหลังจากนั้นมฤตยูจะยกเข้าที่ราศีพฤษภเป็นภพกัมมะนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ใน 7 ปี
มรณะ
7 ปีข้างหน้านี้นะคะ
ค่ะ
มฤตยูเนี่ยเข้าภพงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวสิงห์จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานไปจนถึง
ค่ะ อ่า
7 ปีตั้งแต่
ค่ะ
65 ถึง 72 นะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องงานที่ อะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำ
เออ
นะคะ อะไรที่ยังเดิมๆก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ
เออ
ให้เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยู อาจจะเป็นทางออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศ
เออ
นวัตกรรมนะคะ
เออ
หรือ
เทคโนโลยี
เทคโนโลยี หรือการพยากรณ์
ค่ะ
หรือศาสตร์พยากรณ์
ค่ะ ก็จะดีมาก
ตรงนี้เป็นจุดที่ดีของคนลัคนาราศีสิงห์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ อ่า
อย่างแน่นอนค่ะอาจารย์
เออไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะเกิดแบบนี้ขึ้นแต่ในงานของท่านนั้นนะคะก็จะประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
จากหุ้นส่วนคู่ครองจากเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศนะคะ
จะดีมาก
จะดีมาก
นะคะเพราะฉะนั้นก็
นะคะ ค่ะ
ท่าน ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะคะสำหรับท่านที่มีความทุกข์กายทุกข์ใจตอนนี้นะคะท่านก็รออีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวชีวิตท่านก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
เราสองคนก็ส่งกำลังใจให้นะคะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็เราไปต่อดาวอีกองค์เลยค่ะอาจารย์ดาวองค์นี้น่าสนใจอยู่ตอนนี้ดาวพระอังคารอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะ
ดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนพันธุภพที่4แล้วก็เจ้าเรือนสุภภพที่9ตอนนี้โคจรมาสถิตเป็นเกษตรแล้วก็ได้เทวีโชคด้วยอาจารย์ที่ภพพันธุตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ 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 พันธุเกษตรนะคะ ในจังหวะนี้นะคะ ท่านที่จะซื้อบ้าน
ค่ะ
จะซื้อรถนะคะ
ค่ะ
พันธุเนี่ยหมายถึง
ค่ะ
บ้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ วงศาคณาญาติ
ค่ะ
รถรานะคะ ออฟฟิศบริษัทได้หมดเลยเป็นเกษตรก็ถือว่ามีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ
ค่ะ
และยังมาจากเจ้าเรือนสุภะมาพันธุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในบ้านเรียกว่าในครอบครัวของท่านมีความสำเร็จเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่ในเมื่อดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งโทสะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวอังคารมีกำลัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยู่ในภพพันธุก็ต้องระมัดระวังในเรื่องอารมณ์โทสะกับคนในครอบครัวและคนในบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ
ในจังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
วันที่ 16 มกราคมดาวพระอังคารจะยกเข้าที่ราศีธนูเป็น 5 แก่ลัคนา
ค่ะ
นะคะ เรียกว่าเป็นพินทุบาทวันเกิดของคนเกิดวันอังคาร เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังวันที่ 16
ค่ะ
มกราคมนี้ให้ท่านใจอกใจเย็น
ค่ะ
นะคะ ในเรื่องคนในครอบครัวให้ดี แล้วก็ในเรื่องบุตรบริวารด้วยค่ะ
ค่ะแล้วเมื่อเวลาดาวจะย้ายอาจารย์พระอังคารจะย้ายก็ยังมีผลตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
1วันก็จริงนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นก็มีผลบางครั้งบางคนเนี่ย
ค่ะ มาแล้วกระแสมาแล้ว
จะแรงมากเนื่องจากว่าดาวเมื่อจะย้ายภพย้ายเรือนเนี่ยก็จะมีพลังมีกำลังมากนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเนื่องจากว่าดาวพระอังคารเนี่ยยังมีเกณฑ์พิเศษเรียกว่าเกณฑ์ฤทธิโยคมีเกณฑ์ 4และเกณฑ์ 8 เพราะฉะนั้นอังคารตอนนี้ถึงพฤหัสไหมคะอาจารย์
ค่ะ 8 นะคะ อังคาร ถึงพฤหัสนะคะใช่ค่ะ
ถึงพฤหัส เพราะฉะนั้นเมื่อถึงพฤหัสเขาเรียกว่าเกณฑ์4เกณฑ์พิเศษนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อังคารคาดครูจะปิดถึงผู้หนึ่งเนื้อดำแดงผิวพรรณภายหลังลาภลุวัตถุแปรพันได้ปางพระสันเพชรสำเร็จมารวิชัยเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจารย์
ค่ะ
เขาเรียกว่าเปรียบเสมือนพระพุทธเจ้าประจนมาร
ค่ะ
จนได้สำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็
ค่ะ
แต่เนี่ยต้องระมัดระวังอาจารย์บอกใจร้อนใจเย็น
ระมัดระวัง
ภายหลังลาภลุคือภายหลังจะได้ลาภแต่ตอนนี้ต้องระมัดระวังก่อน
ใช่ค่ะ ระมัดระวังในเรื่องโทสะอารมณ์มีมารนะคะ
มีมาร มาประจน
ใช่ค่ะ
<laughs> ต้องระมัดระวังแล้วก็เมื่อณเวลาที่ย้ายไปโคจรไปสถิตที่
ใช่ค่ะ
ภพปุตตะตอนนั้นเป็นพินทุบาทอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ
เตือนนิดนึง
ค่ะในเรื่องบุตรบริวารนะคะอาจจะทำความเดือดร้อนนะคะอาจจะเกิดเหตุภายใน บ้านของท่านหรือคนในครอบครัวด้วยนะคะเนื่องจากพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะพันธุไปปุตตะนะคะ
ค่ะ
จะคิดจะทำอะไรในเรื่องการลงทุนคิดให้ดีนะคะไม่งั้น ท่านอาจจะเกิดความเสียหายได้นะคะเพราะพระอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งความขาดความรอบคอบ
อืม ค่ะใจร้อน
นะคะท่านจะต้อง ใจร้อนนะคะอยากได้เร็วๆอยากได้ด่วนๆวู่วามนะคะการลงทุนอะไรในช่วงพระอังคารเป็น5 นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ย
อ่า วู่วาม อืม
100% เพราะคนเกิดวันอังคารเนี่ยเป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะสำหรับท่านอื่นก็จะโดนไปด้วยเนื่องจาก
ค่ะ
ความหมายของดาวและพลังของดวงดาว
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะนะคะอาจารย์พระอังคารไปร่วมกับพระพุธและขณะนี้พระพุธเอง
ค่ะ ค่ะ กำลังโคจร
โคจร ไม่ปกติ
เออแล้วเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ตอนนี้
นะคะ พระพุธนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและลาภะเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยสถิตอยู่ที่ภพที่5 ท่านอยากนำเงินไปลงทุนนะคะรับผลรายได้แต่ในช่วงนี้เนี่ยขอให้ท่านชะลอไว้ก่อนเนื่องจากดาวพระพุธโคจรพักถอยหลังนะคะแล้วก็จะเดินหน้าในวันที่
ค่ะ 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 ค่ะ
27 มกราคมนะคะหลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
จะทำอะไรเกี่ยวกับนิติกรรมสัญญาต่างๆการเงินการทองค่อยๆคืบหน้าขึ้นในวันที่ 27 มกราคมแล้วก็จะยกเข้าที่ราศีมังกรออกจากการเป็นปรเกษตรในวันที่
ค่ะ
10 กุมภาพันธ์นะคะและโดยเฉพาะ
ค่ะ
วันนี้และพรุ่งนี้ดาวพระศุกร์ดับนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นพุธพักศุกร์พัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ศุกร์ดับนะคะต้องอดทนใจเย็น
ค่ะ ค่ะ
นะคะค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ
ต้องมีสติสติเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าป้องกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าสามารถสกัดกั้นสิ่งที่ไม่ดีต่างๆได้อาจารย์นะเพราะฉะนั้นก็สติมาปัญญาเกิด
ใช่ค่ะ สติเตลิด
ก็
ก็เกิดปัญหานะคะ
เพราะฉะนั้นก็มีสติทุกเมื่อนะคะแล้วก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็บุคคลในครอบครัวบุตรหลานของท่าน
ค่ะ ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูแลให้ดีช่วงนี้เนื่องจากว่า
ใช่ค่ะ
ดาวบางองค์ค่อยคุณบางองค์ก็ยัง เรียกว่ามีปัญหาพักถอยหลัง
พักถอยหลัง มีปัญหาใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทางที่ดีนะคะท่านก็ไหว้พระสวดมนต์ภาวนา
ค่ะ ใจอกใจเย็น
ใจอกใจเย็นนะคะเรียกว่าสวดมนต์เป็นยาทาวิปัสสนาเป็นยากินเอาธรรมะก็มาช่วยนะคะและสามารถผ่านพ้น
เป็นยากินนะคะใช่ค่ะใช่ค่ะ ไปได้อย่างแน่นอน
นะคะ
ด้วยดาวประจำตัวท่านเป็นอุดมเกณฑ์นะคะ
นะคะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
ค่ะ
อาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลและก็ดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวนะคะพวกเราทั้งสองข้อส่งกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์และทุกๆราศีนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาแล้วนะคะก็ขอกราบขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ดร.พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่ให้โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะขอกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บและก็สุขภาพแข็งแรงพบกันใหม่นะคะเสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ